คือเราเช่นบอกว่าเราจะ รับเกษตรกรมาฝึกอบรมได้ 2,000 คนต่อปี แต่เราก็อบรมเดินหน้าไป แต่เอกชนตอนนี้เขาเปลี่ยนวิธีคิด เขาเอาปัญหามาตั้งเป้า ก็คือเอา feedback มา เช่นเขาบอกว่านี่ ทั้งหมดที่มาดู 1,000 คนเนี่ย ปรากฏว่าเขาไปทำไส้เดือนและติดปัญหาว่า มูลไส้เดือนมันไม่มากพอ เราก็เอามาปัญหามาตั้งปีนี้ผู้ใหญ่ก็ตั้งปัญหาว่า เราจะทำให้ผลผลิต หรือมูลไส้เดือนนี่มันมีปริมาณเพิ่มขึ้น
ค่ะ มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไปในตัวอะไร
20% จากที่เคยทำได้สมมติ มูลขี้วัว 100 กิโลได้ มูลขี้ไส้เดือน 200 กิโลนี่ต้องได้ 250 กิโลนี่จะทำเรา ผู้ใหญ่ก็เป็นผู้นำอยู่แล้ว เป็นคนที่คิดได้ ก็ หาวิธีอาจจะเติมนู่นเติมนี่ลงไป ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ
ทีนี้
พอได้ปุ๊บอันนี้ก็จะกลายเป็นเป้าหมาย
ก็จะวิเคราะห์พวก NPK พวกนี้
ที่ต่อไปมันเพิ่มขึ้นทีละ
คือ มันจะมี NPK ชัดเจน
50 กิโลเป็นต่อไปมูลวัวอาจจะแค่100กิโลได้ไส้เดือนขี้ไส้เดือน200กิโล300กิโลเพิ่มขึ้น เพราะตอนนี้เราก็ทำเหมือนไม่เหมือนก็ปกติมันก็มันก็พอ ถูกไหมครับก็เป็นปกติทำได้ แต่ว่าถ้ามี feedback อะไรกลับมาเนี่ย มันจะทำให้เราตั้ง เป้าได้สูงขึ้น เอกชนเขาจะเปลี่ยนใหม่แล้ว เวลาท่านตั้งโครงการถูกไหมท่านก็บอกว่าเกษตรกรต้องได้รับการอบรม นั้นเราก็จะนำคนอื่นเข้าไปอีกแบบนึงถูกไหมครับไม่งั้นก็จะทำเหมือนกัน สมมติมีวิทยากรแบบอ้าวสมมติท่านผู้ใหญ่อบรมไป ผมเป็นวิทยากร มาอบรมแล้วผมไปทำผมก็ทำสำเร็จนะผมก็ได้เป็นเครือข่ายก็เท่ากัน ความรู้เท่ากัน แต่ถ้าทำแบบนี้ผมผลผลิตมันเท่ากัน เราผู้ใหญ่ก็จะทำไงปีนี้ต้องทำให้ได้ จากต้นทุนเท่าเดิมทำให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอีก50กิโลทำไง เราก็จะนำเป็นเกษตรกรผู้นำเข้าไปอีกก้าวหนึ่งเสมอ ใช่ไหมฮะเอกชนเขาก็จะเป็นแบบนี้เขาถึงไปได้เร็ว เพราะเขาไม่ได้ตั้งเป้าปกติ ตั้งตามเงิน เขาเงินเท่าเดิมนะ แต่ว่าเขาตั้งเป็นประสิทธิผลแทน เขาไม่เอาประสิทธิภาพแล้ว นะครับ ก็พอด7มันจะเป็นยังไงพอด8มันจะเป็นยังไงให้ทดสอบดู อย่างเงี้ย เพราะว่าอันนี้มันย่อยมาแล้วนี่ แล้วจุลินทรีย์มันจะเข้าไปอยู่ในปุ๋ยอินทรีย์มันก็จะเป็น ขี้ไส้เดือนพิเศษอย่างเงี้ยมันก็อาจจะได้ราคาเพิ่มราคาได้
จาก10
เป็น 12 14
ถ้าจะเอาธรรมดา10 ถ้าเอาแบบเพิ่มคุณภาพ15
อันนี้เหมาะสำหรับ